ตอนนี้เราถักความยาวได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งนะคะ ให้ดูลายของชิ้นงาน งานจะมีความยืดหยุ่นดีนะคะ เป็นตามนี้ อันนี้เป็นฝั่งที่เราได้เริ่มต้นไว้นะคะ ถักยาวประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง หรือว่าตามความ พอใจนะคะ ว่าเราอยากได้ชิ้นงานยาวประมาณไหน ดูด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นลายด้านหลัง นี่ด้านหน้า ลายนี้จะเป็นลายที่ถักง่ายนะคะ มาดูวิธีการเก็บชิ้นงานกันค่ะ พอถักได้ตามความยาวที่เราต้องการแล้ว เราก็จะตัดปลายเชือกนะคะ โดยวัด ตรงนี้มาประมาณ จาก จุดนี้นะคะ วัดกลับไปถึงจุดแรก แล้วก็ทบกลับมา รอบที่สอง แล้วก็รอบที่สาม นะคะ ให้ยาวประมาณสาม สามทบ เสร็จแล้วก็ร้อยเข็ม เริ่มที่หลักหมุดที่สองนะคะ แทงเข็มลง ย้อนกลับไปหนึ่งหลัก แทงเข็มขึ้น อ้อมไหมผ่านหลักหมุดที่สอง อ้อมด้านหลังนะคะ แทงเข็มลงที่หลักหมุดที่สาม ย้อนกลับไปหนึ่งหลักให้แทงเข็มขึ้น คล้องเชือกผ่านด้านหลัง แทงเข็มลงนะคะ ย้อนกลับไปหนึ่งหลักให้แทงเข็มขึ้น ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ลายนี้เราทำทั้งหมด สิบแปดหลัก นะคะ ตอนนี้เราทำมาถึงหลักสุดท้ายแล้วค่ะ มัดใหม่เลยนะคะ แล้วก็ปลดออกจากห่วงได้ มาดูชิ้นงานกันนะ อันนี้คือด้านหน้านะคะ เสร็จแล้ว นี่คือด้านหลัง จะเห็นว่า ตอนเริ่มนะคะ ฐานตอนเริ่ม กับ ตอนจบ ลายจะ คล้ายกันเลย นะคะ ที่เหลือตรงไหมตรงนี้นะคะ เราก็ เก็บ เก็บงานนะคะ ด้วยการสอดไหม ให้เรียบร้อย สอดไปตามแนวด้านข้างก็ได้นะคะ ซ่อนเข้าไว้ข้างในโซ่เลยค่ะ ก็ตัดได้ เรียบร้อยแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งตอนเริ่มต้นเราก็เก็บไหมเช่นเดียวกันนะคะ เสร็จเรียบร้อย ชิ้นงาน ไหมพรม เป็นผ้าพันคอค่ะ